สวัสดีค่ะ วันนี้ฟังก็มีคดีแรงงานที่เกี่ยวกับการถูกบีบให้ลาออกมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าถ้าหากลูกจ้างเนี่ยถูกบีบให้เขียนใบลาออกจะมีผลทางกฎหมายอย่างไรและตัวลูกจ้างเนี่ยจะได้ค่าเสียหายอะไรบ้างเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษที่ สองสี่หกแปดทับสองห้าหกห้า เรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าโจทก์เนี่ยเป็นลูกจ้างจำเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าห้าสามตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเป็นวิศวกรปฏิบัติงานอยู่ที่จังหวัด เอ อัตราค่าจ้างสุดท้ายเดือนละ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย บาท ต่อมาค่ะวันที่สามธันวาคมสองห้าหกสามเนี่ยจำเลยบังคับให้โจทก์เขียนใบลาออกและยอมรับค่าชดเชยเพียงครึ่งหนึ่งโดยขู่ว่าถ้าหากไม่เขียนใบลาออกเนี่ยจำเลยจะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและค่าชดเชยให้โจทก์เนี่ยค่ะจำต้องยอมเขียนใบลาออกทั้งๆที่ไม่ได้ประสงค์จะลาออกเลยแม้แต่น้อยซึ่งโจทก์เนี่ยทำงานมาครบสิบปีแต่ไม่ครบยี่สิบปีมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยเนี่ยสามร้อยวันเป็นเงินจำนวน เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาทแต่จำเลยค่ะดันจ่ายค่าชดเชยให้แก่โจทก์เนี่ยเพียงครึ่งเดียวคือ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทโจทก์เนี่ยค่ะซึ่งเป็นลูกจ้างเนี่ยจึงขอบังคับให้จำเลยเนี่ยจ่ายค่าชดเชยส่วนที่เหลืออยู่ก็คือ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนายจ้างค่ะซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้ยื่นคำให้การต่อสู้คดีว่าโครงการที่โจทก์รับผิดชอบเนี่ยมีผลประกอบการขาดทุนจำเลยได้รับความเสียหายจะต้องสูญเสียเงินในการแก้ไขงานก่อสร้างเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งโจทก์เนี่ยตัดสินใจยื่นใบลาออกเพื่อไปดูแลบุตรสาวโดยระบุเหตุผลในใบลาออกว่าดูแลครอบครัวโจทก์มีวุฒิภาวะที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองมีเวลาไตร่ตรองจำเลยเนี่ยไม่ได้ขู่บังคับให้โจทก์เนี่ยลาออกเลยแม้แต่น้อยศาลแรงงานภาคสองพิจารณาแล้วพิพากษาให้จำเลยจ่ายค่าชดเชยจำนวน สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทพร้อมดอกเบี้ยจำเลยไม่พอใจอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเนี่ยตรวจสำนวนประชุมคดีแล้วปรึกษากันเนี่ยเห็นว่าเมื่อพิจารณาประกอบสภาพชีวิตของครอบครัวโจทก์ซึ่งมีภาระที่จะต้องเลี้ยงดูบุตรถึงสองคนซึ่งกำลังศึกษาอยู่ระดับอุดมศึกษาที่กรุงเทพและมัธยมศึกษาที่จังหวัด เอ ย่อมมีค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากทั้งตัวโจทก์เนี่ยก็อายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วทำงานกับจำเลยเนี่ยก็มากกว่าสิบปีการที่โจทก์เนี่ยจะลาออกไปเพื่อหางานใหม่ที่มั่นคงมีรายได้และสวัสดิการเช่นเดียวกับบริษัทจำเลยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายประกอบกับปีสองห้าหกสามเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศไทยและหลายๆประเทศทั่วโลกมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้กระทบต่อระบบเศรษฐกิจบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยต้องลดต้นทุนให้ธุรกิจอยู่รอดโอกาสที่จะรับพนักงานเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ย่อมมีน้อยโจทก์เนี่ยมีบุตรที่ยังศึกษาอยู่ที่จังหวัด เอ งานใหม่ของโจทก์เนี่ยแม้จะมีความมั่นคงแต่รายได้และสวัสดิการเนี่ยน้อยกว่าบริษัทจำเลยมากในช่วงแรกเนี่ยโจทก์ก็ยังคงจะต้องปฏิบัติงานอยู่ที่จังหวัด เอ หากโจทก์ต้องการจะดูแลครอบครัวจริงๆและการทำงานที่เดิมเนี่ยเดินทางไม่สะดวกตามเหตุผลที่ระบุในใบลาออกโจทก์ก็น่าจะเลือกปฏิบัติงานที่กรุงเทพพฤติการแห่งคดีเนี่ยเชื่อได้ว่าจำเลยได้รับความเสียหายจะต้องสูญเสียเงินในการแก้ไขงานก่อสร้างในโครงการเนี่ยจำนวนมากเป็นเหตุให้นายดำผู้จัดการฝ่ายบุคคลเนี่ยพูดบีบบังคับให้โจทก์เขียนใบลาออกอ้างว่าหากไม่เขียนเนี่ยจะมีหนังสือปลดโจทก์อยู่ดีและจะทำหนังสือแจ้งไปยังกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่ให้จ่ายเงินสมทบในส่วนของนายจ้างโจทก์เนี่ยค่ะไม่มีเวลาครุ่นคิดกังวลหากต้องตกงานครอบครัวเนี่ยจะต้องได้รับความลำบากจะต้องได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอนโจทก์ไม่มีอิสระในการตัดสินใจแต่อยู่ในภาวะที่เกรงกลัวจำเลยผู้เป็นนายจ้างและถูกบังคับให้ต้องเลือกลาออกการแสดงเจตนาลาออกของโจทก์ไม่ได้เกิดจากความสมัครใจกรณีนี้ถือว่าเป็นการที่จำเลยเนี่ยไม่ให้โจทก์ทำงานต่อไปและไม่จ่ายค่าจ้างให้เป็นการเลิกจ้างจำเลยจะต้องจ่ายค่าชดเชยส่วนที่ขาดให้แก่โจทก์แล้วการที่จำเลยเนี่ยอุทธรณ์ทำนองว่าโจทก์เนี่ยตัดสินใจเขียนใบลาออกด้วยตัวเองโจทก์มีวุฒิภาวะคุณวุฒิและวัยวุฒิที่ควรทราบถึงสิทธิประโยชน์ที่ตนเองจะได้รับเป็นอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงานพ.ศ. สองห้าสองสอง มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษไม่รับวินิจฉัยพิพากษายืนสรุปแล้วนะคะการที่ฝ่ายบุคคลเนี่ยพูดบีบบังคับให้ลูกจ้างเนี่ยเขียนใบลาออกอ้างว่าหากไม่เขียนจะมีหนังสือปลดอยู่ดีและจะทำหนังสือไปยังกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่จ่ายเงินสมทบในส่วนของนายจ้างให้การแสดงเจตนาลาออกของตัวลูกจ้างดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ได้เกิดจากความสมัครใจกรณีนี้ถือว่าเป็นการที่นายจ้างอะค่ะไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อไปและไม่จ่ายค่าจ้างให้เป็นการเลิกจ้างนายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่โจทก์นั่นเองค่ะ